Release me, release my body. I know it's wrong, so why am I with you now? I say release me, 'cause I'm not able to convince myself that I'm better off without you. Yeah, it's perfectly clear, love is not what you need. Tell you that I don't care, but I don't want to. Anything that you say, I hear myself agree, and I don't recognize what I've turned into. I don't know why I want you so. 'Cause I don't need a heartbreak. I don't know what addictive hold you have on me, I can't shake. No, I'm not in control, so let me go. Release me, release my body. I know it's wrong, so why do I keep coming back? I say release.
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราอยู่กับชาวมงนะคะ
สวัสดีครับ
ที่เรามาเยี่ยมชมเขามงซีเจ
ผมซีเจสวัสดีครับ
แรกเลยนะคะของกิจกรรม COOL Outing Hi Five Thailand ที่เรานี่แหละค่ะมาแอ่วเมืองเหนือนะคะม่วนก๋ายม่วนใจสวัสดีเจียงใหม่เจ้า
ครับ สวัสดีเจียงใหม่เจ้าครับ
ใช่แล้ว ซึ่ง The Winner ของเรานะคะ ก็คือบริษัทไทยประกันชีวิตนั่นเอง ซึ่งโอ้โหสองวันที่ผ่านมาสนุกสนานมากเลย
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่บ้านม่อนแจ่มแห่งนี้นะคะถ้า
ค่ะ
ใช่ครับ
เกิดว่าใครมีโอกาสอยากให้เดินทางมาสัมผัสอากาศดีๆนะคะ ง่ายเลยนะคะ ง่ายๆ ฟัง Cool เก้าสิบสามฟังไทยแล้วก็
อ่า
ครับผม
ร่วมสนุกกับกิจกรรม COOL Outing Hi Five Thailand ของเราค่ะน้องแนน
ผู้ฟังก็จะได้เห็นกิจกรรมที่เราทำกันนะคะเป็นกิจกรรมแบบแบบชาวมงที่
ผมลองดีกว่าฮะ
ใช
สนุกสนานมาก นี่ก็คือหนึ่งในนั้นด้วย
่
ซึ่ง พีเจทั้งสามคนไม่สามารถทำได้แน่นอน
ทำไม่ได้ คือใครมาเป็นมาเป็นแบบทีมเดียวกับเราก็แพ้หมดนะครับ
ถูกแต่คุณผู้ฟังชนะเลิศนะเก่งมาก
คุณคุณฟัง
ใช่เก่งมาก
เลย
เก่งครับ แต่พวกเราไม่เก่งครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะและ
ยังไงก็ฝากติดตาม
กิจกรรมของเรายังไม่หมดแค่นี้ค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราคือปาร์ตี้ในยามค่ำคืนนี้นะ
โอ้เดี๋ยว
อ่
คะ
ปาร์ตี้คืนนี้เนี่ยจะต้องมีบรรยากาศสนุกๆแน่ๆนะครับ
า
แต่ว่าถ้าใครไม่ได้มากับเราเนี่ยสามารถจะไปเก็บบรรยากาศได้ในเว็บไซต์ คูเก้าสิบสาม ดอท เน็ต ครับผม
ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย
'Cause I'm not able to convince myself that I'm better off without you.
I'm not in control, so let me go. Release me, release my body. I know it's wrong, so why do I keep coming back? I say release me.
เธอไม่ใช่เจ้าหญิงเธอไม่ใช่ดอกไม้ไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไทยแต่เธอนั้นเป็นชาวเขาไม่มีความหมายแต่เธอคือหวานเย็นแต่รักในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไม่คิดเราเธอมาทำคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ อ้าวพี่อ้อมครับผม หาเธอเพียงคนเดียวดีนะยำเสื่อมบ่เคยจำเรื่องวันที่เฮานั้นบ่เข้าใจไม่ต้องหาดอกเหตุผลที่ง่ายได้แค่หาน้องมากกว่าใครของเราเอง
Without you.
เราได้มาเที่ยวเชียงใหม่กันในครั้งนี้นะคะ ต้องขอบคุณคลื่น Cool เก้าสิบสาม Calling High เป็นอย่างมากเลยที่พาพวกเรา ห้าสิบ ชีวิตเลยนะจะบอกให้ประกันชีวิตไทยประกันชีวิตจำกัดมาเที่ยวกันในครั้งนี้ค่ะ เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายจริงๆคราวนี้บอกว่าดีมากๆ ต้องขอบคุณ Cool Outing Hi five Thailand
Without you.